ครับคาร์ไบรท์โปรดักส์รีวิวสวยๆอีกคันนะครับ นี่คันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max 2020 นะครับนี่ถึง 2025 นะครับเราทำหุ้มเบาะแบบสวมแล้วก็เบาะแคปนะครับฟองน้ำฉีดอันนี้เป็นรุ่นแบบพนักพิงครึ่งนะครับแล้วก็ใส่ปูพื้นนะครับใส่ปูพื้นนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับส่วนใกล้ๆเลย นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมทับของเดิมนะครับนี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับนี่ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้นี่คันนี้ลูกค้าเลือกสีดำแล้วก็สลับสีเทาได้เย็บเป็นสีครีมนะครับครีมกับเทาก็จะใกล้ๆกันมากเลยนะครับนี่คืองานหุ้มเบาะแบบสวมงานของเรานะครับก็ จะแยกให้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนหนังลามิเนตนะครับลามิเนตก็คือเป็นแบบ3ชั้นนะครับหนัง3ชั้นนะแต่ก่อนที่จะดูลามิเนตนี่ให้ดูนี่ก่อนเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนี่ดูครับในปลายเล็บผมนี่คือด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยเห็นไหมครับแนวตะเข็บที่วิ่งเป็นตะเข็บคู่นี้เบอร์ใหญ่ๆอย่างนี้เราต้องการความทนทานนะครับ เหนียวเหนียวนะฮะเราไม่ใช่ใช้ด้ายเย็บผ้าด้ายสปันลงไปนะครับเราใช้ด้ายไนล่อนเห็นไหมครับงานเราจะเน้นนะฮะให้เข้ารูปตัดใหม่ตรงรุ่นทุกคันคันนี้ D-Max 2020 นะงานก็ต้องออกเป็นอย่างนี้ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่กระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับหนังก็เป็นลามิเนตลามิเนตคืออะไรอ้าวดูนี่ครับนี่คือหนังลามิเนตคือการ เคลือบทั้งหมด3ชั้นหนังหนา1มิลเต็มเห็นไหมครับนี่หนา1มิลเต็มคืออย่างนี้มีฟองน้ำ5มิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดเป็นอย่างนี้เหนียวเหนียวทนทนดูปลายเล็บผมสิครับขูดนี่มันจะไม่เป็นยุ่ยเหมือนอย่างของสปันผ้าทั่วๆไปที่เป็นขุยๆนะครับเราใช้เป็นผ้าทีคอร์ดมาตรฐานอุตสาหกรรมสำหรับทำเบาะรถยนต์นะฮะนี่ด้านหน้าสัมผัสนี่เป็นหมดเลยนะครับเราใส่เป็นผ้าทีคอร์ดหมดเลยด้านหน้าเนี่ยนะหน้าสัมผัสนะครับแล้วก็ตรงกระเป๋าหลังดูนะครับนี่ตรงกระเป๋าหลังเป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือผ้าทีคอร์ดหนังตัวหนานะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เวลาเราก็จะแยกส่วนตัวซ้ายตัวขวานะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ให้เห็นเลยนะครับเนี่ยงานนะครบสมบูรณ์แบบเป็นอย่างนี้สำหรับหุ้มเบาะแบบสวมของทางร้านเรา มาพร้อมกับเบาะแคปรุ่นนี้พนักพิงครึ่งนะพนักพิงครึ่งเนี่ยเราออกแบบมานะครับให้ตรงกันมุมกับเว้าข้างในตรงนี้นะฮะเพราะว่าเวลาอะไรคนเรานั่งปุ๊บเนี่ยนะฮะคนนั่งเนี่ยส่วนมากก็จะเจ็บหลังเราก็ทำตรงนี้ให้มันเต็มแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะเว้าด้วยเพราะว่ามันจะมีพลาสติกตรงกลางนะครับ สำหรับ เบาะแคปฟองน้ำฉีดเนี่ยนะฮะเฉพาะตัวนั่งแบบพนักพิงครึ่งฟองน้ำฉีดเป็นยังไงดูนะครับเป็นแบบนี้ นี่คือฟองน้ำฉีดนะครับนี่ ฟองน้ำเป็นแบบนี้นะครับนี่คือฟองน้ำฉีดนี่ผมให้ดูนะครับฟองน้ำฉีดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั่วๆไปก็จะเป็นฟองน้ำธรรมดาออกรถแล้วแถมแต่ถ้าของทางร้านเราเนี่ยเราใช้ฟองน้ำฉีดเนี่ยนะครับมาตรฐานเนี่ยนะจะเป็นอย่างนี้เลยนี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะของคาร์ไบโปรดัก เราเป็นผู้ออกแบบและขึ้นโมมาแต่เพียงผู้เดียวนะครับทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นฟองน้ำแบบเนี้ยบีบเนี่ยก็แบนๆเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็เวลานั่นปุ๊บนั่งในรถก็เบรกก็จะหล่นแล้วทำไมมันแฟบล่ะก็เป็นฟองน้ำเกรดต่ำแบบนี้นี่อย่างนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยงานจริงเป็นอย่างนี้เวลาออกรถแล้วโชว์รูมก็แถมมาก็จะแถมแบบประหยัดประหยัดนะครับของเราตัดไปโดยสิ้นเชิงนะครับพอเราทำงานออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยนี่ เราก็ทำยังไงไม่ให้มันหล่นล่ะเราก็จะมีโครงเหล็กข้างในนะครับโครงเหล็กเนี่ยผมเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนี่เป็นฟองน้ำฉีดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่บานพับแล้วเปิดจากหลังมาหน้าเห็นโครงเหล็กไหมครับนี่โครงเหล็กนะไปนี่แล้วเราก็ยึดสกรูเลยครับเนี่ยยึดสกรูมีทั้งหมด3จุดทำไมเรายึดสกรูเราต้องการเบรกไม่ให้หล่นโครงเหล็กเนี่ยยึดเพื่อความแข็งแรงทั้งพนักพิงและก็ตัวนั่งมีบานพับนะครับนี่อย่างนี้เหล็กก็เป็นเหล็กตัวหนานะครับไม่ใช่เหล็กแบบบางๆทั่วไปเป็นเหล็กตัวหนาเราทำให้แข็งแรงทนทานเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้นะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่อย่างนี้ นะครับลองเนี่ยครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดทับลงไปตัวนี้ก็ปิดทับลงไปนี่ นะใครที่เป็นตัวนุอ้วนนั่งสบายๆนะครับนะไม่ติดโค้งไม่ติดขาไม่ต้องห่วงเรื่องจะแคบนี่เลยนะครับ เบาะแคปแบบพนักพิงครึ่งนะครับงาน ปีโครงเหล็กด้านล่างฟองน้ำฉีดหนึ่งเดียวในประเทศไทยคาร์ไบโปรดักต์นะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับ ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เบอร์โทรศัพท์นะครับ0917099960 0917099960 หรือทาง LINE แอดมีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้า CAR99 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ